ค่ะพบกับน้องนะคะเหมือนเช่นเคยค่ะในช่วงหนึ่งคำถามกับกสทชค่ะวันนี้น้องก็อยู่กับดรสุทธิพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็คำถามหนึ่งคำถามค่ะวันนี้เป็นคำถามหนักๆหน่อยเกี่ยวกับมูลเหตุที่กทคยื่นฟ้องนักวิชาการ TDRI ในข้อหาหมิ่นประมาทมี ที่มาที่ไปอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ฟังแล้วเป็นเรื่อง
ดูหนักเนอะ
หนักนะครับแต่ว่าต้องเรียนนิดหนึ่งว่าคงไม่มีใครอยากจะขึ้นลงขึ้นศาล
ใช่ค่ะ ใช
นะครับ
่
ก็ก็เรียนว่าข่าวที่ออกไปเป็นเหมือนกับว่าเอ๊ะกทคสี่ท่านไม่ยอมรับการตรวจสอบไปข่มขู่สื่อไปข่มขู่นักวิชาการไอ้ตรงนี้เนี่ยต้องเรียนนิดหนึ่งครับว่า
ค่ะ
กทค
ค่ะ
นะครับซึ่งรวมทั้งผมเองเนี่ยยอมรับการตรวจสอบ
อืม
ยอมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็คิดว่าสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องเคารพ
ค่ะ
นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในรัฐธรรมนูญเองเนี่ยก็เขียนไว้ว่าการแสดงสิทธิเสรีภาพการที่คนมีสิทธิเสรีภาพเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปใช้สิทธิเสรีภาพ เกินขอบเขต
ค่ะ
แล้วไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นซึ่งเราคิดว่าการใช้สิทธิเสรีภาพของนักวิชาการในการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
ค่ะ
เป็นลักษณะที่เกินเลย
อืม
นะครับเพราะว่าเรามีหลักฐานชัดเจนว่าเอาข้อมูลที่ไม่ตรงมามาใส่ความนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่ไปบอกว่าการเลื่อนประมูล
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย ของกทคเนี่ยทำให้ประเทศชาติเสียหายกว่า หนึ่งจุดหก แสนล้านบาทซึ่ง
ค่ะ
ไม่ต้องแค่แสนกว่าล้านนะครับแค่พันบาทเนี่ยถ้าใครมากล่าวหาผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ก็
ว่าผมทุจริตเนี่ยนะครับว่าผมขี้เกียจทำงานเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าไม่เป็นธรรมซึ่งเรามองว่า
ค่ะ ค่ะ
กทค แล้วก็บุคลากรของสำนักงานกสทชเนี่ยทำงานหนักครับเราจะหาทางออกให้กับพี่น้องประชาชนจำนวนกว่า สิบเจ็ด ล้านคนเนี่ยจะ เปลี่ยนผ่านจากระบบสัมปทานไปสู่ระบบใบอนุญาตเนี่ยจะทำเพื่อประเทศชาติอย่างไร แต่บังเอิญดุลพินิจโดยชอบด้วยกฎหมายของเราแต่ไม่ถูกใจเขาก็มาเหมาว่าที่ไม่ถูกใจเขาเนี่ยเป็นการที่เราใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้ประเทศชาติเสียหายซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเราต้องปกป้องศักดิ์ศรีไม่ใช่เฉพาะปกป้องศักดิ์ศรีของตัวบุคคลเท่านั้นแต่เป็นการปกป้องศักดิ์ศรีขององค์กรในส่วนของสำนักงานเองนะครับสำนักงานกสทช.ก็เสียหาย
ค่ะ ค่ะ
หาว่าเราขี้เกียจเราไม่ทำงานและที่สำคัญที่สุดการวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้เนี่ย ทำให้เกิด คำครหาจากสังคมว่ากสทช.
ค่ะ
ไม่ทำงานสำนักงานกสทช.ไม่ทำงาน
ค่ะ
นะครับแล้วซูเอีย
ค่ะ
เอื้อประโยชน์แก่ผู้ประกอบการบางรายซึ่งเรามองว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต
ค่ะ
แล้วเราจำเป็น ต้องพึ่งศาลยุติธรรมเป็นที่พึ่งสุดท้าย
ค่ะ
ของเราเพื่อให้ความจริงปรากฏเอาความจริง
อืม
ทั้งหมดมาเปิดเผยเพราะว่าการพิจารณาคดีต้องทำโดยเปิดเผยและเราหวังว่าเราจะได้รับความยุติธรรมจากศาลยุติธรรมครับ
ค่ะโหวันนี้ต้องขอขอบคุณดรสุทธิพลมากเลยนะคะที่ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องคดีนะคะแล้วก็สัปดาห์หน้าค่ะพบกับเราในช่วงหนึ่งคำถามกับกสทชค่ะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับ
สนับสนุนโดยสำนักงาน กสทช.